คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดตรงนั้นน่ะ มักจะเป็นเสมอไป
อืม
เป็นเหมือนเหมือนกันเป็นทุกๆครั้ง
ยังไงคะ
คือเป็นผู้ที่นอนหลับทับสิทธิ์และไม่ไปเลือกตั้ง
อืม อืม ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะไม่ไปเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพัชชาจะเห็นว่าทุกเขตเลือกตั้งในประเทศไทย มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมจึงใช้ตัวเลขให้ดูง่าย
ค่ะ
ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกที่นอนหลับทับสิทธิ์
อืม
นอนหลับไม่รู้นอนคูไม่ตื่นอยู่กรุงเทพรับจ้างและไม่กลับไปหาเสียงอยู่กรุงเทพเลือกตั้งกรุงเทพกูก็ไม่ไปลงคะแนนเพราะกูไม่มีประโยชน์อะไรจะไปลงคะแนนคนประเภทนี้มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์จะไปลงคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ท่านเห็นไหมครับเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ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 คือผมบอกผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด
ตีเป็นจำนวน แปดหมื่น คนโดยประมาณ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือประมาณ แปดหมื่น คนท่านเห็นไหมครับตัวเลขแปดหมื่น
ค่ะ
คน ตรงนี้แหละตัวเลขตรงนี้จะสำคัญละ
อืม
แปดหมื่น คน แปดหมื่น คะแนนเสียง
ค่ะ
สมมุติว่าเขตเลือกตั้งนี้ โดยปกติทั่วประเทศ สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ในเขตเลือกตั้งหนึ่งหนึ่งจะมีผู้แข่งกันประมาณ สองถึงสาม คนเท่านั้น
อืม ค่ะ
ท่านไปเปิดดูสถิติ สมัครเยอะ
ถึงแม้จะมีหลายพรรคการเมือง
สมัครทุกพรรคเลยที่ไปส่งส่วนใหญ่
ค่ะ
สี่ ห้า หก พรรค เจ็ด แปด พรรคก็ตาม
ค่ะ
แต่ในเขตเลือกตั้งหนึ่งหนึ่ง
แข่งกันหลักๆ
คนที่มีกำลังแข่ง
อืม
มีศักยภาพแข่งมีกำลังแข่งมีชื่อเสียงแข่ง
ค่ะ
มีพรรคแข่ง
อืม
มีพรรคที่มีชื่อเสียงแข่งมีเงินแข่งเงินพรรคสนับสนุนแข่งเงินส่วนตัวบวกเข้าไปอีกแข่ง
อืม
คนที่มีศักยภาพในเขตเลือกตั้งหนึ่งหนึ่งจะมีประมาณสองคนถึงสามคนเท่านั้น
อืม อืมค่ะ
ท่านไปดูคะแนนกันเพราะฉะนั้นคะแนนของเขตเลือกตั้งต่างๆนี้นะครับ มันจะได้คะแนนอันดับหนึ่ง นะครับ
อืม
อันดับหนึ่ง สามหมื่นกว่า สี่หมื่นกว่า
ค่ะ
อันดับที่สอง สามหมื่นกว่าหรือ สองหมื่นกว่า
อืม ไล่ลงมา
อันดับที่สาม หมื่นกว่า สองหมื่นกว่าต่อจากนั้นลำดับที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้คนละ เจ็ดแปดร้อย คะแนน
ค่ะ อืม
ไม่มีผลละ
ใช่
ที่ชี้ตรงนี้ชี้ให้ดูง่ายๆว่ามีการแข่งกันสองคน
ค่ะ อันนี้สองพรรคเท่านั้น
มีการแข่งกันสองพรรคเท่านั้นเพื่อให้ดูง่าย
ค่ะ
นี่คือเลขคณิตของคนเลือกตั้ง
อืม
ท่านดูของผมทำอ่ะ ขีดเส้นสีแดงลูกศร
ค่ะ
ตัวบน แข่งกันสองคนสองทีมสองพรรคท่านเห็นไหมครับ พรรคหนึ่ง อีกพรรคหนึ่งอยู่ขวามือพรรคหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ประชากร แปดหมื่น คน
อืม
ที่จะไปลงคะแนน จากจำนวนแสนนะไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอนหลับทับสิทธิ์ทิ้งไป
ค่ะ นอนหลับ
แปดหมื่น คนท่านเห็นไหมครับ แปดหมื่น คนนี้นะครับ พรรคซ้ายมือ
ค่ะ
พรรคซ้ายมือ
อืม
จะจัดการ คะแนนเสียง
อืม
พูดง่ายๆคือ
อืม แปลว่าอ๋อ
ซื้อคะแนนเสียง ลงทุนคะแนนเสียง
ค่ะ
จัดตั้งคะแนนเสียง
จะซื้อเสียงว่างั้นเถอะ อืม
เริ่มตั้งแต่จัดตั้งหัวคะแนน
ค่ะ
พรรคขวามือก็จะทำเหมือนกัน
อืม
เพราะการจะสำเร็จในการเลือกตั้ง มันก็เท่าเหมือนกับการบริหารทั่วไป
ค่ะ
นั่นคือจะต้องมี สาม เอ็ม
อืม
เอ็ม ที่หนึ่งคือ M man M คน
ค่ะ
มันจะต้องมีหัวคะแนนมีผู้บริหารมีผู้จัดการ เอ็ม สอง แล้ว
ค่ะ
เอ็ม หนึ่ง คน เอ็ม สอง บริหารจัดการ
อืม
เอ็ม สาม เครื่องมือ
ค่ะ
ปัจจัยเทคโนโลยี เอ็มสี่เงิน
วิธีการต่างๆ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจะชนะเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเลือกตั้ง รวมหลายๆหน่วยเพื่อให้เป็นเขตเลือกตั้ง คนที่จะชนะเลือกตั้งคนที่เข้าแข่งขันก็ตามนะครับจะต้องบริหาร สี่ เอ็ม นี้
ค่ะ
บริหารคน มีเงินในการบริหารจัดการมีการบริหารจัดการ มีเทคโนโลยีมีเครื่องไม้เครื่องมือ ใครมีกำลังมากใครมีเครื่องมือมาก
อืม
ใครมีปัจจัยมากใครมีเงินมากใครมีชื่อเสียงมากใครมีนโยบายดีกว่ามาก หลายหลายสิ่งรวมกันแล้วคือชัยชนะ
อืม
และการบริหารจัดการที่เก่งกว่ากันดีกว่ากันนะครับมีประสิทธิภาพมากกว่ากันก็จะส่งผลให้เกิดชัยชนะด้วยเหมือนกัน ท่านดูอ่ะทีนี้ท่านดูตัวเลข คนซ้ายมือก็จะบริหารจัดการซื้อคะแนนเสียงอย่างน้อยๆต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เห็นไหมครับลูกศรทะลวงทะลุเข้าไป
อื มค่ะ
จนกระทั่งใกล้ คนขวามือ
ค่ะ
พื้นที่ตรงทั้งความยาวระหว่างซ้ายมือกับขวามือคือพื้นที่ของประชาชน
อืม ค่ะ
แปดหมื่น คน
คือแปดหมื่นคน
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างบนแดงเส้นแดงข้างบนนะครับจะซื้อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ค่ะ
มุ่งเข้าไปสู่ ชัยชนะเพื่อให้ใกล้
เข้าไปอีกฝ่ายหนึ่ง
เบียดฝ่ายหนึ่งให้มากที่สุด ฝ่ายซ้ายมือ
ค่ะ ก็ซื้อไปละแปดสิบ
มีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวคะแนน
อืม
มีเมียผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวคะแนน
ค่ะ
มีอบตเป็นหัวคะแนนมีครูเป็นหัวคะแนนมีตำรวจเป็นหัวคะแนนมีพ่อค้าวานิชในนั้นเป็นหัวคะแนนมีจิ๊กโก๋เป็นหัวคะแนนมีเก้าล้อเก้าเป็นหัวคะแนน
ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งหนึ่งอย่างน้อยต้องประมาณสิบคนขึ้นไป
ค่ะ
ฝ่ายขวามือเมื่อคุณมีผู้ใหญ่ฉันเอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เมื่อเอาเอาเมียผู้ใหญ่
อืม
เป็นหัวคะแนน
ค่ะ
คุณมีอบตฉันเอาอบตที่ตก
อืม
คุณมีครูฉันเอาพ่อค้า
อืม
คุณมีจะเอาสลับกัน
ค่ะ
แย่งหัวคะแนนกัน ชิงหัวคะแนนกันจนกระทั่งมีการซื้อหัวคะแนนกันจนกระทั่งกำราบหัวคะแนนกันจนกระทั่งฆ่าแกงหัวคะแนนกัน
กำจัดหัวคะแนน อืม
เป็นต้น
ค่ะ
อันนี้เราจะฟังข่าวเป็นบ่อยๆถามประชาชนผู้ฟัง
อืม
เขาจะจัดการซื้อคะแนนเสียงอย่างน้อยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ใช่หรือไม่ประชาชนจะตอบเหมือนกันหมดเป๊ะ
ใช่
ใช่ นี่ฝ่ายซ้ายมือจะซื้อคะแนนเสียงทะลวงเข้าไปใกล้ฝ่ายขวามือ
ค่ะ
คือซื้อไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดหมื่น อย่างน้อยๆเขตเลือกตั้งนั้นจะต้องซื้อคะแนนเสียงอย่างน้อยๆ หกหมื่น กว่าเสียง
อืม
ถึง เจ็ดหมื่น เสียง
อืม
และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ซื้อ
ค่ะ
อีกหมื่นกว่าเสียงไม่ซื้อเพราะ เพราะ เป็นคนของฝั่งขวามือ
อ๋อซื้อไม่ได้ว่างั้นเถอะ
หัวคะแนน ฝั่งขวามือ
ค่ะ
จ่ายไปซื้อไปไม่มีประโยชน์
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นฝ่ายซ้ายมือจะซื้อคะแนนทะลวงเข้าไปจนครอบคลุม
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคู่ต่อสู้ฝ่ายขวามือท่านเห็นไหมครับ
ค่ะ
สีลูกศรสีแดงข้างล่าง
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะซื้อทะลุมาเหมือนกันจนกระทั่งชิดฝ่ายซ้ายมือนั่นคือซื้อคะแนนเสียงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
เหมือนกันใช้วิธีเดียวกัน
บริหารจัดการจ่ายเงินประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหัวคะแนนจะต้องมีอย่างน้อยสิบคนสิบห้าคนในหน่วยเลือกตั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ก็แข่งกันเบียดเข้ามาสวนเข้ามาใส่ลูกศรไหมครับ
อืมอืม
ประชาชนจำนวนหนึ่ง แต่ละเขตแต่ละเขตจึงมักจะมีโอกาสรับเงิน
สองทาง
สองทางอย่างน้อยถ้าแข่งกันสองคนก็รับสองทางสองฝ่าย
ค่ะ อืม แต่ถ้าสามสี่
ถ้าแข่งสามเบอร์สี่เบอร์ก็รับสามเบอร์สี่เบอร์ถามประชาชนทุกเขตเลือกตั้งใช่หรือไม่
อืม ใช่ค่ะ
จะตอบเหมือนกันหมดใช่
<chuckles> ค่ะ
ไม่มีใครปฏิเสธ
อืม
นี่คือคณิตศาสตร์ของการเลือกตั้งนี่คือตัวเลขคณิตศาสตร์
ที่มีคู่แข่ง
ที่มีคู่แข่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคะแนนเสียงมันจะสวนกันเข้าไปอย่างนี้ แต่คะแนนที่ซื้อ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คะแนนได้อย่างนั้นไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ซื้อ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ได้คะแนนอย่างนั้นไหมไม่ได้
อืม
ท่านเห็นไหมครับวงกลมสีแดง วงกลมสีแดงตรงกลางนั่นน่ะนั่นน่ะคือคะแนนที่เหลื่อมกัน
ค่ะ
นั่นคือจุดคะแนนที่เหลื่อมกันใครมุ่งได้มาก ใครเร่งได้มากใครบริหารจัดการได้มากใครมีเครื่องมือมาก
อืม กลเม็ด อืม
ใครมีอำนาจมากใครมีอิทธิพลมากใครข่มขู่ได้มากใครกำกับการแสดงได้มากใครใช้กำลังได้มากใครใช้เงินได้มากหรือเงินสูงมากหรือประสิทธิภาพการซื้อแรงมากประสิทธิภาพการเพิ่มเงินการอัดฉีดหัวคะแนนมากอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
คนนั้นก็จะมีสิทธิ์เหลื่อมตรงวงกลมสีแดงนั้นนะ
ค่ะ
มากกว่าเพื่อน
ก็จะชนะ
ก็จะชนะไปเช่น
ค่ะ
เขตเลือกตั้งนี้ปรากฏว่าจะมีคนได้คะแนน สามหมื่นห้าพัน ชนะ
ค่ะ
ที่หนึ่ง สามหมื่นสองพัน ได้ที่สอง
อืม
สามหมื่น ได้ที่สาม แปดพัน ได้ที่สี่ ร้อยกว่าคะแนนเรียงระดับมาข้างล่างอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม
นี่คือคณิตศาสตร์เลขคณิตในการต่อสู้ของนักการเมือง
ในการเลือกตั้ง
ที่ ทำเลือกตั้ง
ค่ะ
ทั้งประเทศ แทบจะทุกเขตเลือกตั้งคล้ายกันอย่างนี้
อืม
ไม่คล้ายก็เหมือนเลยอย่างนี้เลย
ค่ะ
นี่ตัวเลขนี้เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลู่ของนักเลือกตั้ง
อืม
เมื่อไรก็เป็นเมื่อนั้น
อันนี้คือที่ คือเป็นเหตุผลว่าเนี่ยแหละคือลูกของนักเลือกตั้ง
ลี่ลู่ของนักเลือกตั้ง
อืม
เขาจะชำนาญเขาจะถนัดมาก
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าทันทีที่ยุบสภาทันทีจะมีการเลือกตั้งใหม่ทันทีที่จะบอกลงประชามติก็ตาม
ค่ะ
เขายังไม่ต้องเดินทางถึงบ้าน
อืม
เขาจับโทรศัพท์มากดเลย
ค่ะ
กลับบ้านเขา
อืม
ฮัลโหล เตรียมการไว้เฮ้ยเตรียมการไว้เฮ้ยจะเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
บอกไปคนเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บ่ายสามโมงนัดเจอกัน
อืม อืม เจอกันทำไมอะคะ
ก็ประชุมหัวคะแนนไง
อืม
ลูกของนักการเมืองชำนาญขนาดนี้
ค่ะ
มันคล่องขนาดนี้เลย
อืม
ยังไม่เดินทางกลับเลยบอกสั่งไปเลยบ่ายสามโมงพรุ่งนี้ประชุมกัน
ประชุมกัน
ตรงนั้นตรงนี้ที่ไหนที่ไหน
อืม ก็จะเฉลี่ยจัดสรรแบ่งปันหน้าที่การงาน
พรึบ พรึบเลยพรึบเลย
อืม
อำเภอนะครับคนของตนที่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ก็จะแจ้งข่าว ไปยังตำบล
อืม เป็นเครือข่ายเลย
แจ้งข่าวไปยังตำบลกอไก่
ค่ะ
แจ้งข่าวไปตำบลขอไข่คอจนถึงสิบกว่าตำบลต่ออำเภอ
อืม ค่ะ
แจ้งข่าวไปใครให้ตัวการหัวคะแนนใหญ่ประจำตำบลเตรียมการรับมือ
อืม
นายกำลังเดินทางกลับจากกรุงเทพลูกพี่กำลังเดินทางจากกรุงเทพพรุ่งนี้ บ่ายสามโมงประชุมกันที่บ้าน
อืม
ตรง
ค่ะ
ระดับตำบลก็จะแจ้งไปหมู่บ้าน
หมู่บ้าน อืม
นะครับ ตำบลก
ค่ะ
ตำบลขอตำบลคอตำบลงอก็จะแจ้งไปยังหมู่บ้าน หมู่บ้าน A รับทราบเสร็จหมู่บ้าน A
อืม
ก็จะมีแล้ว
ค่ะ
นะครับในตำบลนี้มีเจ็ดหมู่บ้านสิบหมู่บ้านก็ตาม
ค่ะ
หมู่บ้าน A B C D ก็จะแจ้งไปที่คนของตน
ค่ะ
ในหมู่บ้านนั้น
อืม
หมายหนึ่ง สอง สามนายหนึ่งนายสองนายสามนายสี่นายห้า
ในหมู่ย่อยหมู่ย่อยของหมู่บ้าน อืม
หมู่บ้านจะแจ้งนายหนึ่งนายสองนายสามนางสาวสี่นางห้าป้าเจ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบห้า
อืมแจ้งไป ค่ะ
หัวคะแนนนี้ รวมกันมากินข้าวเที่ยงที่บ้านข้าพเจ้า
อืม
แล้วพร้อมรถปิกอัพหนึ่งคันสองคันต่อหมู่บ้าน
ค่ะ
เดินทางมุ่งไปหานาย
บ่ายสาม
บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงไอ้ทางนี้ลูกพี่เดินทางกลับไปถึงเช้าพอดี
ค่ะ
บ่ายสามโมงก็เตรียมประชุมหัวคะแนนแล้ว
อืม
เขตเลือกตั้งประมาณอย่างนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยจะต้องมีประมาณนะครับเกือบสองร้อยหน่วยเลือกตั้ง สองร้อยหน่วยเลือกตั้งจะมีประมาณร่วมสองร้อยหมู่บ้านถึงสองร้อยกว่าหมู่บ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีหมู่บ้านละหน่วยเลือกตั้งละไม่น้อยกว่าสิบถึงสิบห้าคน หัวคะแนนเขาจะประชุมได้ทันทีประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คน
อืม
เห็นไหมครับเขามีแมนแล้วใช่ไหม
สองพันถึงสามพัน คนเลยนะคะ
<coughs> เขามีแมนแล้วใช่ไหม
อืม
ต่อจากนั้นเงินเขาก็มี
ค่ะ Money
การบริหารจัดการเขาก็เคยพร้อม
Management
เครื่องมือมีพร้อม
ค่ะ
คุณพัชชาทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันเชื่อถือกันจนเรียกว่าหัวคะแนนกันเป็นกันประจำมาหลายยุคหลายสมัยหลายรุ่นหลายการเลือกตั้งเลือกตั้งผู้แทนกี่ครั้งมาแล้วเลือกตั้งนายกอบจกี่ครั้งมาแล้วเลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งอบตเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเลือกตั้งกันมาแล้วเขาจะมีหัวคะแนนประจำอย่างนี้
ค่ะ
พ่อมึงตายเอาแม่มึงเป็น
อืมต่อ
แม่มึงตายพ่อมึงตายเอาลูกมันเป็น
รับช่วงทายาทได้ด้วย
รับช่วงทายาทแล้วนี่ปรับเปลี่ยนหัวคะแนนนะปรับเปลี่ยนหัวคะแนนกันตามความสำคัญตามความจำเป็น
ค่ะ
เขาจะมีครบครัน เห็นไหมครับนี่คือนักลูกของนักเลือกตั้ง
ค่ะ
ลูกของประชามติก็จะคล้ายกัน
อืม
อ้าวทีนี้ ประชามติ
ประชามติ
จะต่างกันตรงไหนอีกทีนี้
นั่นน่ะสิคะ
เขาพากันเขาพากันบอกว่าสู้ว่าให้คว่ำ
คู่แข่ง อืม ใช่
ประชามติโดยวิธีการไม่ไปลงคะแนน
ให้เสียง อ่า ไปไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ดูการซื้อคะแนนทีนี้
ค่ะ
ดูอันนี้ นี่แข่งกันสองคนนะ
อืม ค่ะ
แข่งกันสองคนนะ แล้วแต่ละคนต้องการชนะนะ
ใช่
พรรคการเมืองต้องการชนะนะแล้วก็แต่ละพรรคต้องการชนะอาจจะสองสองพรรคสองคน
ค่ะ ค่ะ
นะสามพรรคสามคนก็ตาม พอลงประชามติ ปรากฏว่าการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนี้ มีส่วนหนึ่ง เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว
หมายความว่ายังไงคะท่าน
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะ
เออ
อีกส่วนหนึ่งเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
ผลประโยชน์ส่วนรวมคือ
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้ไม่ได้มันจะช่วยคนผิด
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างเสร็จแล้วมันจะยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้า
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญมันจะเลิกมาตรานู้นแก้มาตรานี้มันจะทำให้เกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองเห็นไหม
ค่ะ
นี่เขาเรียกผลประโยชน์สาธารณะ
มาตราสามศูนย์เก้า คืออะไรคะท่านที่ยกตัวอย่างขึ้นมา
สามศูนย์เก้าก็คือมาตราว่าด้วยเรื่องของการรับรอง รัฐธรรมนูญปีชั่วคราวฉบับปีสี่เก้า
อืม ค่ะ
และเป็นรัฐธรรมนูญที่รับรองคณะกรรมการคตสการทำงานคตสผลงานคตส
ค่ะ อืม
ที่ส่งให้ปปชต่อที่ส่งให้อัยการและที่ส่งยื่นฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองที่ลงโทษนักการเมืองที่ทักษิณเป็นจำเลยและคนของทักษิณกลุ่มทักษิณบริวารข้าทาสไอ้ขี้ข้าทั้งหลายเป็นจำเลยจนกระทั่งฟ้องได้บ้างฟ้องไม่ได้บ้างด้วยเหตุทักษิณหนีออกไปต่างประเทศจำเลยหนีต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ